สวัสดีครับ พบกับร้านจำหน่ายผ้าคลุมรถนะครับ ผ้าคลุมรถเหนียวเหนียวทนทนนะครับผม ตัวเนื้อผ้าเป็นผ้าชั้นเดียวนะครับ เป็นผ้าที่มีเส้นใหญ่ เหนียวทน แล้วก็เคลือบด้วยโพลิเมอร์นะครับ ช่วยป้องกันน้ำ ป้องกันแสงแดดแสง ยู วี นะครับ ตัวเนื้อผ้ากันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่สำหรับลูกค้าท่านใดที่คลุมกลางแจ้ง น้ำอาจจะสามารถซึมตามรอยเย็บได้นะครับ วันนี้แนะนำเป็นของรุ่น รีโว นะครับ รีโว สี่ประตู มี roll bar ด้านหลังนะครับ รุ่นนี้เราจะต้องตัดพิเศษนะครับ มันถึงจะ คลุมได้นะครับ เพราะว่ามันมี roll bar รุ่นนี้เราขายอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทถ้วนนะครับ เก็บเงินปลายทาง มาดูผมจะคลุมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ผ้าคลุมของเราเราตัดตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่นตรงไซส์ การคลุมก็จะสวยงามนะครับ ตัวเนื้อผ้าก็นุ่มนะครับ ป้องกันการเกิดรอยขนแมว ลดการเกิดรอยขนแมวได้นะครับ ตัวเนื้อผ้าก็มีน้ำหนัก แล้วก็ลมพัดแรงผ้าก็ไม่ปลิวไปกับลม ตัวเนื้อผ้าอายุการใช้งานนานหลายปีนะครับ ลูกค้าสามารถคลุม กลางแจ้งก็ได้ หรือว่าจะคลุมในร่มนะครับ แต่ถ้าคลุมในร่มอายุการใช้งานมันก็จะจะนานกว่า คลุมกลางแดดนะครับ นี่ครับ พอคลุมเข้าไปแล้วก็สวยงามนะครับ ตัดตรงรุ่นให้พอดีพอดี สังเกตวันนี้ลมแรงนะครับ แต่ว่าตัวผ้าเราก็ยังไม่ปลิวนะครับ กระบะราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม สวัสดีครับ
ก็เอานั้นวางก็พอแล้ว